แต่คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมเคยทราบไหมคะว่าการดูแลตัวเองบางทีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ค่ะ
บางทีเราก็ว่าเราดูแลตัวเองแล้วนะคะออกกำลังกายก็แล้วดีท็อกทำแทบทุกอย่างค่ะแต่ปัญหาบางอย่างก็ยังไม่หมดไปนะคะเพราะว่าเรากำลังดูแลตัวเองในทางที่ผิดค่ะคือเคยสังเกตบ้างไหมคะว่าทำไมปัญหาการขับถ่ายยังไม่หมดไปผิวพรรณไม่เคยจะสดใสขึ้นมาบางคนเป็นสิวแล้วเป็นสิวซ้ำนะคะแถมมีอาการป่วยง่ายเครียดง่ายสุขภาพอื่นๆก็ตามมาอีกเพียบเลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องของการดูแลตัวเองกันอย่างถูกวิธีนะคะขอต้อนรับค่ะเภสัชกรหญิงนะคะดร.พรวณิชเจริญพุทธคุณค่ะหรือดร.กิ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการค่ะสวัสดีค่
เรียบร้อยแล้วลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอกิ่งคร
ะ
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ นี
ค่ะมาแบบว่าผิวสวยมากอย่างนี้น่าเชื่อถือ
่ ไงผิวพรรณดูแล
สู้พิธีกรได้หรือเปล่าคะ
ได้เลยค่ะ
เขาบอกว่า
คนติดตามก็ผิวพรรณดีขนาดเป็นโอ้โหผู้ชายแล้วยังเห็นเลยผิวพรรณใสแจ๋วเลย
ใช่
คือต้องบอกว่าทุกวันนี้คนเรามักจะดูแลตัวเองในทางที่ผิดยังไง
ค่ะ
อืม
บ้างอะค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยกิ่งก็ไม่เชิงบอกว่าทุกคนเนี่ยกำลังดูแลวิธีตัวเองในทางที่ผิดนะคะ
ค่ะ
แต่เพียงว่าอาจจะดูแลไม่ครบถ้วนหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
อย่างหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเป็นสิวเรื้อรัง แล้วก็พยายามที่จะหาครีมนู่นนั่นนี่
ค่ะ
หรือว่าหาอาหารเสริมต่างๆ มาดูแลผิว แต่บางทีเนี่ยลืมดูแลในบางเรื่องไปนะคะก็คือเรื่องของลำไส้ค่ะ
อืม อ๋อเหรอฮะ
ค่ะระบบขับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ไงเขาบอกวิธีง่ายๆเริ่มต้นเนี่ยคือทำมาช้านานแล้วนะ
ถ่าย
อืม
ตั้งแต่สมัยจีนเป็นพันๆปีหรือว่าสมัยสุโขทัยอยุธยาจะมีหมอมาตรวจคือเขาจะดูที่อุจจาระลักษณะของอุจจาระใช่
อ๋
ใช่
ไหมครับหมอ
อใช่
แล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในลำไส้ของเราอ่ะมันไม่ใช่เพียงแค่ระบบที่เป็นเรื่องของการย่อยอาหารดูดซึมสารอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ขับพวกสารพิษสารเคมีหรือว่ากากใยออก แต่ว่าจริงๆเนี่ยในทางเดินลำไส้ของเราเนี่ยค่ะยังเป็นที่อยู่ของระบบภูมิคุ้มกันนะคะถึง 70% เลย
อืม
แล้วก็เป็นที่อยู่ของระบบประสาทต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราเคยสังเกตไหมคะเวลาตื่นเต้นก็จะรู้สึกปั่นป่วนในท้องมวนท้อง
เป็นค่ะ
เขา
หรือ
อัน
เรียกประสาท
ว่าเจอคน
เนี้ยเป็น
ลง
หล่อๆ
เลย
กระเพาะอะไร
ก็มวนท้อง
อา
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ยแหละค่ะก็เราก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วลำไส้ของเราเนี่ยเป็นเหมือนสมองส่วนที่2ของร่างกายเลยค่ะดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการขับถ่ายแต่ยังมีความสัมพันธ์ในเรื่องของสุขภาพองค์รวมอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเห็นบอกว่ามันก็จะส่งผลกับร่างกายโดยตรงถ้าเราขับถ่ายไม่ดี
ถูกต้องค่ะเบื้องต้นเนี่ยกิ่งอยากให้ลองสำรวจตัวเองก่อนค่ะว่าลำไส้เนี่ยเป็นปกติหรือไม่นะคะ
เออ
อย่างแรกเลยนะคะลองสังเกตว่าถ้ามีอาการเขาเรียกว่า ท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยว
อาๆๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้ก็จะสื่อว่าระบบการย่อยเนี่ยอาจจะไม่โอเคใช่ไหมคะอย่างที่สองเนี่ยอาจจะลองสังเกตจากการขับถ่ายว่าท้องผูกไหมนิยามของท้องผูกนี่คือลองดูว่าใน1วันค่ะควรจะต้องถ่ายอย่างน้อย1ครั้งค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ถ้า1วันไม่ถ่าย1ครั้งเนี่ยแสดงว่าอาจมีสัญญาณเตือนว่าระบบ การขับถ่ายของเสียเนี่ยไม่โอเคนะคะ
ผิดปกติ
ค่ะ
ใช่แล้วก็แบบที่ 3 ก็คือสังเกตลักษณะของอุจจาระที่พี่โนบอกมาค่ะว่าสิ่งที่ขับถ่ายออกมาค่ะ
ค่ะ
มีลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น healthy stool หรือเปล่า หรือว่าอุจจาระแบบสุขภาพดีไหม
เอาแล้วเราจะดูยังไงว่ามันสุขภาพดีหรือ
เออเออเออดี
ไม่แข็งเกินไป
เปล่า
ไม่แข็งเกินไปค่ะ
ไม่เหลวเกินไป
จริงๆเนี่ยในต่างประเทศนะคะ ก็จะมีการจัด type เลยเป็นชนิดเลยนะคะประมาณอยู่ประมาณ
ค่ะ
6-7 ชนิดนะคะ ถ้าประเภทที่เหมาะสมเนี่ยถ้าเป็น type เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นประเภทที่ 3 ที่ 4 ค่ะ คือถ้าลักษณะว่าง่ายก็คือเหมือนต้องเป็นรถไฟขบวนเดียว ไม่แห้งไม่แข็งเกินไป ไม่เหลวเกินไปอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหมีวิธีการดู
ลองไป search ใน Google กันได้
ค่ะ
แสดงว่าการสิ่งที่เรากินเข้าไปก็ต้องมีทั้งตัวไฟเบอร์มีทั้งโปรไบโอติกอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะไปสรรหาที่ไหนล่ะคะ
นะคะ ใช่ค่ะกิ่งบอกอย่างนี้ค่ะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็เข้าใจผิดเวลาท้องผูกก็พึ่งพาแต่ยาถ่ายยาระบาย
เออ
ซึ่งอันเนี้ยไม่โอเคเป็นการดูแลตัวเองที่ผิดนะคะเพราะว่าการใช้ยาถ่ายยาระบายต่อเนื่องนานๆเราน่าจะทราบผลเสียกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะว่าก็จะทำให้ลำไส้เนี่ยเขาเรียกว่า
บาง
ขี้ใช่ลำไส้ขี้เกียจเพราะเหมือนต้องกระตุ้นอยู่ตลอดถึง
ขี้เกียจ
อือหือ
จะขับถ่าย วันไหนไม่กระตุ้นก็โอเคฉันไม่ถ่ายแล้วกันไม่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
เคยมีผู้รู้บอกมาว่าลำไส้เราจะมีเมือกทั้งเมือกดีและเมือกไม่ดีใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้เมือกดีเนี่ยบางทียาถ่ายมันไปเอาเมือกดีของลำไส้ออกไปด้วย
ค่ะ
เนี่ยมันจะเป็นปัญหาตอนหลังอีกหน่อย
ใช่
จะลองชิมไหมนี่
คือ จริงๆเนี่ยน่าจะสื่อสารเอานี่กำลังจะกินแล้วนะคะ
ไม่สน เวลาจำกัดค่ะ
แล้วเดี๋ยวนะแล้ว
เวลาจำกัดผมก็กินด้วยเลยแล้ว
ได้เลยค่ะ
เนี่ยค่ะ
กัน
วิธีการเลือกนะคะก็คือ
ไฟโบติก
คือยังไงคะ
ว่าการดูแลเนี่ยจะต้องเลือกนะคะตัวของสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ ที่เรียกว่าเป็นกลุ่มของไฟเบอร์ชนิดพิเศษเนาะหรือเรียกว่า Prebiotic นะคะอย่างเช่นฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะหรือว่าสารอาหาร
อือฮึ
guar gum นะคะ
เดี๋ยว
psyllium husk ไคโต
พี่โน่คะอย่ากรอกปากค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ครับผมกำลังโชว์ให้ดูอยู่ว่าผมจะชงเลย
<laughs> ชงดื่มละลายน้ำนะคะ อย่าง
ดูท่าตกตอนแรก
ได้เลยค่ะ
หมอคุยต่อหมอ
ตกใจ
ได้ค่ะ
คุยต่อ
ใน Fibrotic ตัวนี้นะคะ ก็จะมีเส้นใยไฟเบอร์ชนิดพิเศษนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียชนิดดีที่พี่โน่บอกค่ะ ว่าจะสร้างเมือกดีๆนะคะ
ค่ะ
ครับในลำไส้
ที่ดูแลลำไส้เราใช่แล้วค่ะ แล้วก็เลือกสรรนะคะมาดูแลตัวนี้ก็จะเขาเรียกว่าเป็นการปรับสมดุลลำไส้ไม่ใช่เป็นยาถ่ายยาระบายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็น
ค่ะ ทาน ทานตอนไหนคะ
ทานแนะนำว่าทานก่อนนอนค่ะวันละ1ซองพอแล้ว
อ๋อก่อนนอนเนาะ
ค่ะ
ก็แนะนำว่าให้ทานต่อเนื่องอย่างน้อย 7-14 วันนะคะ
อืม
จริงๆแล้วเป็นมื้อเย็นก่อนนอนแต่พี่โน่เรียบร้อยแล้วนะคะไปครึ่งแก้วนะคะ
ครับผม
ไม่ใช่
อย่า
ยังไม่ได้ให้
ฮะ
พึ่งค่ะอย่าพึ่งแต่ก
นอน
ทานเสร็จก็นอนเลยไม่ต้องทำงาน
ลิ่นหอมอ่ะ
ใช่กลิ่นหอมค่ะเป็น
ครับผม
กลิ่นเหมือนส้ม
กลิ่นรสส้มค่ะ แต่ในสูตรตำรับนี้เนี่ยนอกจากอย่างชื่อเขาเลย Fibrotic มีไฟเบอร์
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่จบในสูตรตำรับนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของสารอาหารอื่นๆด้วยจาก
ละลายง่ายไหม
superfood หรือว่าผักผ้ลไม้สุดยอดที่เราเขาเรียกว่ากำลังสุดยอดนิยมในยุคนี้เลย
โอ
อย่างเช่นเมลอนฝรั่งเศสทับทิมอะไรอีกหลายชนิดเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตัวนี้คือสามารถทานได้ทุกวันถูกไหม
ที่ช่วยในเรื่องผิวพรรณ ทานได้ทุกวัน
ทุกวันก่อนนอนเลยเพราะว่ามีทั้งเป็นเรื่องของไฟเบอร์เรื่องของสารอาหารที่ร่างกายต้องการ
ถูกต้องแล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะสารอาหารใช่
ที่จำเป็น เวลาขับถ่ายดีเนี่ยมันดูได้แม้กระทั่งผิวพรรณมันก็จะ
ค่ะ
ถ้าคนขับถ่ายดีเนี่ย
ใช่แล้ว
นะครับถูกต้องเนี่ย ผิวพรรณมันจะเปล่งปลั่ง
สดใส
ใช่แล้วค่ะปัญหาสิวเรื้อรังนะคะรอง
สดใสแล้วนี่ยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกไง
แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เวลาเราทานไปเนี่ย มันจะมีผลต่อร่างกายเรายังไงบ้างอะคะ
ผลต่อร่างกายหนึ่งเลยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายค่ะเป็นการปรับสมดุลไม่ใช่ยาถ่ายยาระบายเนอะ
ค่ะ
ดีมาก
สองนะคะก็จะอย่างที่บอกค่ะว่า
รสชาติดี
ในลำไส้ของเราเป็นที่อยู่ของระบบภูมิคุ้มกันค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันด้วยเมื่อทานต่อเนื่องค่ะนะคะแล้วก็เรื่องที่3เลยอย่างที่บอกว่าสุดยอดสารอาหารที่อยู่ในสูตรนี้ค่ะก็จะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการดูแลกำจัดอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็เรื่องของผิวพรรณค่ะ
โปรโมชั่น
อร่อย โอ
โปร
้สิทธิพิเศษยังไงบ้าง
ขอโปรโมชั่นหน่อยค่ะ
มาเลยมาเลยคุณหมอมาเลย
จัดเต็มค่ะวันนี้นะคะเริ่มต้นด้วยแจกฟรีไปเลยค่ะ
นี่แน่ฮะฮะ
ฮะ
20 สายแรกค่ะ
เดี๋ยวดิ เหรอ
เอาแล
แจกฟรีเล้
เดี๋ยวขึ้นเบอร์
ว
ยเหรอ
เลยค่ะขึ้นเบอร์เลยนะคะ 02ค่ะ
02
1189899
ใช่โทรเข้าไปแล้วกด 0นะ
โอ้
โทรเดี๋ยวนี้กดศูนย์ครับโทรเลย 20 สายแรกฟร
คะไวมาก 20สายแรกค่ะฟรีไปเลียค่ะ
ฟรีใจดีมาก
โอ้โหนี่ใจเหลือเกินจริง
แต่
ขอเบอร์อีกทีอะ
02
021189899 ครับ
มีโทรศัพท์ไหมคะยืมเราด้วย
ทีมงานเรากดใหญ่เลยอะ
โอ้โหนี่ไม่ใช่อย่าว่านี่ท่านผู้ชมรีบนะครับผมบอกว่ารีบรีบเพราะทีมงานผมก็เอานะครับเล่นกันใหญ่เลย
แต่ ค่ะ ทีมงาน กดกันเองเนี่ยตอนนี้นะคะแต่ที่สำคัญก็คือถ้าโทรไม่ทัน
ใช่ค่ะ
อยากซื้อ
ยังไงจะซื้อที่ไหน
ซื้อติดต่อนะคะมีตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเจเนสทั่วประเทศไทยเลยนะคะหรือว่าไม่รู้จักใครนะคะก็โทรเข้าไปที่ call center ของบริษัทได้เช่นกันนะคะผลิตภัณฑ์ไฟโบติกค่ะ
ค่ะ
หนึ่งกล่องมีกี่ซองครับ
1กล่อง10ซองทานได้10วันค่ะตั้งแต่อายุ 12ปีขึ้นไปทานได้เลยวันละ1ซองค่ะ
10 วัน โอ้โห
ค่ะ ข้างบนโทรแล้วได้หนึ่งคนค่ะเขากระซิบ
อ๋อ
เอ้ย
กันมาไวมากเลย
มีเราจะมีส่วนแบ่งไหมคะ เราจะได้ส่วนแบ่งสัก2 ซอง
ไอตัวที่มันมีปัญหาเรื่องลำไส้ที่ตัวมันอ้วนใช่ไหมที่มันได้ไปเนี่ย
เราต้องดีใจกับเขา
เออ
เรามาย้ำกันอีกทีดีกว่าวิธี
อ่ะ
ได้ค่ะวิธีทานง่ายมากๆค่ะ1ซองก่อนนอนทุกวันค่ะได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอายุตั้งแต่12
ทาน ค่ะ
ปีขึ้นไปทานวันละ1ซองได้เลยค่ะ
เราทานไปนานเท่าไหร่เราถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย
ค่ะจริงๆการเปลี่ยนแปลงเห็นได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะในเรื่องของการขับถ่ายเพราะว่า
ถ่าย
ค่ะ
ในนี้มีไฟเบอร์สูงถึงประมาณ 7,000 กว่ามิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาเราจะเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการขับถ่ายแต่ว่าก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ยาถ่ายยาระบายดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีบางคนที่เขาเรียกว่าธาตุหนักมาก
แล้วแต่ร่างกาย
ค่ะ
อาจจะไม่ถ่ายไม่ต้องตกใจให้ทานต่อเนื่องน้อย 7-14 วันค่ะ
นะคะ
แล้วก็ถ้าอยากได้ผลลัพธ์เรื่องสุขภาพเพิ่มเติมก็แนะนำต่อเนื่อง30 วันเลยค่ะ
อืม
อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เอาล่ะค่ะ ใช่
ค่ะ
หันมาดูแลสุขภาพกันและราคาก็อยู่ในราคาที่น่าสนับสนุนแล้วก็ สามารถมีไว้รับประทาน ที่บ้านกันได้เลย
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ ยังไงเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะติดต่อไปโดยด่วนนะคะสอบถามเรื่องสิทธิพิเศษกันได้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับดร.กิ่งค่
ขอบคุณนะ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
คะ
ะ
ครับหมอ
ค่ะ
ขอบคุณค่
กิ่งครับ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามีอาหารอร่อยอร่อยเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร
หอมอร่อย
พักกันแป๊บนึงค่ะ
คุยแซ่บโชว์